ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำไฟกระพริบนะครับ แบบ 2 หลอดติดดับติดดับนะครับ โดยใช้ IC 555 นะครับ 1 ตัวครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ ใช้ IC 555 นะครับ NE 555 ต่อไปใช้ R 100K นะครับ ต่อเข้าที่ขา 7 และ 6 ครับ ต่อไปใช้ R 10K นะครับ ต่อเข้าขา 8 และ 7 นะครับ ต่อไปใช้คอนเดนเซอร์นะครับ 10 ไมโคร 10 ไมโคร 25 โวลต์นะครับ ต่อเข้าขา 1 และ 2 ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขา 2 นะครับ เข้าขา 6 ใช้ R 100 โอห์มนะครับ ต่อเข้าที่ขา 3 ใช้ R 100 โอห์มนะครับ ต่อแยกเป็น 3 ทางนะครับ ต่อไปใช้หลอด LED นะครับ ต่อเข้าตรง R นี่ครับ แบบนี้ครับ ต้องเช็คหลอดก่อนนะครับ วิธีเช็คก็ปรับไปที่คูณ 1 นะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์เคลียร์แบบนี้ครับ ติดสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงตรงนี้ ติดนะครับ ส่วนหลอดนี้ สีดำอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงตรงนี้ แบบนี้นะครับก็จะใช้ได้แน่นอนครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขา 1 นะครับ แล้วก็เข้าที่ขาหลอด ตรงนี้นะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขา 8 นะครับ แล้วก็เข้าที่ขาหลอดตรงนี้นะครับ ต่อไปใช้หม้อแปลงนะครับ 5 โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่ ขาบวกนะครับ บวกเข้าที่ขา 8 นะครับ ลบเข้าที่ขา 1 ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองตรวจดูให้ดีนะครับ แล้วก็ เสียบไฟลองเลยครับ โอเคนะครับ ติด ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ